มาต่อกันที่การสร้างแอนิเมชันนะครับ เราจะสร้างภาพเคลื่อนไหวของตู้ปลานะครับ ก่อนอื่นเราจะไปเลือก Backdrop เป็น Underwater นะครับ เลือกมา 1 ภาพ จากนั้นตัวละครแมวไม่ได้ใช้นะครับ ไปเลือกตัวละครซึ่งเป็นปลานะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีปลาอยู่1ตัวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อธงเขียวถูกคลิกก็จะเป็นเหตุการณ์เริ่มต้น ธงเขียวถูกคลิกผมจะให้ตัวละครปลานะครับ เคลื่อนที่ เราจะใช้คำสั่ง move นะครับ ในการเคลื่อนที่ ซึ่งการเคลื่อนที่จะเคลื่อนที่อยู่ตลอด ดังนั้นจะใช้คำสั่ง forever เข้ามาช่วยนะครับ เมื่อเรากดธงเขียวปลาจะเคลื่อนที่ไปทางทิศทางที่กำหนดเริ่มต้น ซึ่งปกติก็จะเป็น 90 องศานะครับ เราจะไปกำหนดการเปลี่ยนทิศทางเมื่อชนขอบนะครับ โดยใช้คำสั่ง if on edge bound นะครับ เอาไปใส่เพื่อทดสอบเงื่อนไขนะครับ กดธงเขียวดูเมื่อชนขอบนะครับ ปลาก็จะเด้งกลับไปมานะครับ แต่ตอนนี้ยังหงายท้องอยู่นะครับ แล้วก็เร็วเกินไป ผมจะเปลี่ยนไปที่ประมาณ 3 สเต็ปนะครับ ช้าลงนะครับ เราจะมาแก้ไขการหงายท้องของปลานะครับ โดยการกำหนด rotation ให้เป็นได้เฉพาะซ้ายกับขวานะครับ เริ่มตั้งแต่ธงเขียวถูกคลิกนะครับปุ๊บปลาก็จะหมุนได้แค่ซ้ายกับขวาเท่านั้นนะครับ มาแล้วนะครับ ตอนนี้ปลาของเราก็จะเคลื่อนที่ไปมาครับ เราจะทำการกำหนดการเคลื่อนที่นอกจากแนวนอนก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในทางแกน y ด้วยนะครับ โดยการไปกำหนดมุมเริ่มต้นนะครับ เราจะใช้คำสั่งหมุนแทนนะครับ ซึ่งคำสั่งหมุนนะครับ เราสามารถหมุนได้จากเลขสุ่มตั้งแต่องศาที่ 1 จนถึง 360 องศานะครับ เราจะไปที่ Operator นะครับ แล้วคลิกไปที่ Pick Random เราจะสุ่มตัวเลข 1 ถึง 360 องศา จากนั้นนะครับ เอาไปไว้เริ่มต้นเลยนะครับธงเขียวถูกคลิกปั๊บก็กำหนดค่า rotation เป็นซ้ายขวาแล้วทำการสุ่มตัวเลขของมุมในการหมุนนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับตอนนี้ปลาของเราก็จะเคลื่อนที่แล้วนะครับ มาแล้ว 1 ตัวนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเคลื่อนที่อย่างเดียวแต่ไม่มีการเคลื่อนไหวของตัวปลานะครับ stop ก่อนนะครับ กลับไปที่ costume นะครับ ตอนนี้ costume ของเรานะครับ ก็จะมีปลาทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ เราจะทำการ duplicate นะครับ Fish A ไปเป็น Fish A2 นะครับ จากนั้นนะครับ ลองปรับเปลี่ยนนะครับ เช่น ย่อขนาดให้เล็กลงนะครับ Duplicate ขึ้นมาอีกนะครับ อาจจะ เตี้ยลงเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับที่เหลือนะครับ เราจะลบออกไปก่อนนะครับ กลับไปที่โค้ด เมื่อธงเขียวถูกคลิกนะครับ ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการตรวจสอบนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเปลี่ยน costume ในนี้ได้นะครับ เพราะไม่มีการรอหรือการหน่วงเวลาในนี้นะครับ ไปที่ look แล้วใช้ next costume เข้ามาได้เลยครับ มาแล้วนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวที่เร็วเกินไปนะครับ เราก็จะทำการ รอนะครับรอ ประมาณ 0.2 วินาทีนะครับ ไปแล้วนะครับ ปลา ช้าไปนะครับ ลดลงมา 0.1 นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากได้จำนวนปลาที่มากกว่าเดิมนะครับ จะทำอย่างไรนะครับ ให้เราคลิกขวาปลาตัวแรกที่เราเขียนคำสั่งเรียบร้อยนะครับ คลิก Duplicate นะครับ กลายเป็น ปลาตัวต่อไปนะครับ ปลาตัวต่อไปให้เราไปที่ Costume นะครับ ทำการ ลบ Costume ออกไปนะครับ เพิ่ม Costume ใหม่นะครับ โดยการคลิกที่ไอคอนชุด Costume นะครับ เลือกปลารูปแบบอื่นบ้างนะครับ เอา Fish B นะครับ Fish B เข้ามาบ้าง Fish B ของเรานะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนได้คลิกขวา Duplicate นะครับ Duplicate ขึ้นมา ตรงนี้อาจจะเอาย่อนะครับ ย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หมุนด้วยก็ได้ครับ สามารถ ใช้ลูกศรคลุมนะครับ แล้วก็กดหมุนนะครับ ตอนนี้เรามีปลา2ตัวแล้วนะครับ ตัวที่3เหมือนกันนะครับ Duplicate ขึ้นมานะครับ ที่ Costume นะครับ เพิ่ม ปลาเข้ามาอีกนะครับ ลบรูปแบบเดิมนะครับ ทำซ้ำขึ้นมา ใช้ลูกศรนะครับ คลุม แล้วก็ปรับเปลี่ยน เพื่อให้เกิด การเคลื่อนไหวนะครับ กดธงเขียวนะครับ มาแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ duplicate ขึ้นมานะครับ เป็นตัวสีเหลืองนี่นะครับ กดธงดูนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการนะครับ รูปแบบเดิมนะครับ ก็แค่คลิกขวานะครับ duplicate ขึ้นมา อาจจะปรับขนาดนะครับ จาก 100% เหลือ 80% นะครับ ปลาสีฟ้าขอเพิ่มอีก1ตัวนะครับ 80% ครับ อีกหน่อยนะครับ อีก1ตัว เอาสัก 50% นะครับ กดธงดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปลาอยู่เต็มตู้ปลาของเรานะครับ